ครูเห็นความมุ่งมั่นของหนูนะหนูตั้งใจทำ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 จนมันสำเร็จความมุ่งมั่นเป็นองค์ประกอบที่จะพาหนูไปสู่ความสำเร็จให้หนูเก็บอันนี้ไว้นะลูก แต่มีอีกตัวหนึ่ง ที่หลายคนไม่ทราบ เคยมีคำกล่าวค่ะลูกเขากล่าวไว้ว่า ความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จลูก คนหลายคนชอบเข้าใจผิดค่ะว่าเราต้องสำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสุขแล้วเราก็เลยแบกความทุกข์แบกภาระแบกทุกอย่างไว้บนบ่าเราหมดเลยมันเลยทำให้เราเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยความหนัก ครูเลยอยากให้หนูอะค่ะกลับมาเป็นเด็ก หัวเราะแหกปากหนูมีสิทธิ์ที่จะสนุกหนูมีสิทธิ์ที่จะหัวเราะ หนูไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบกไว้หนูแค่ทำมันอย่างมีความสุขแล้วทำอย่างมุ่งมั่นแล้วหนูจะพบว่าความสำเร็จจะมาถึงเร็วกว่าที่หนูคิดเยอะเลยนะลูกครูฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลาเรารับคอมเมนต์น่ะแยกให้ได้ลูกคอมเมนต์มันจะมีสองประเภทคอมเมนต์ทองหรือขี้
ค่ะ
สีมันเหลืองๆเหมือนเหมือนกันดูให้ดีลูกทองเอามาชีวิตเราจะต้องดีขึ้นได้ อาจจะดูเหมือนด่านะไม่ดีเล่นเพี้ยนอันนี้เรียกทองเลยเอามาแต่ขี้คือได้แล้วไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา
อ่า อืม
ค่ะ
ให้อันนี้กดลงชักโครกแล้วก็ปล่อยแล้วก็เดินต่อเงื้อไหมลูก
ครับ
ค่ะ
เลือกเลยนะลูกนะ เมื่อตอนต้น ถามว่าอยากไปถึงจุดไหนหนูบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากไปถึงทีมชาติ
ครับ
ครูอยากจะแนะนำไว้อย่างนี้คนเราที่บอกว่าโชคดีเนี่ยคือมันมีสองส่วนวิ่งมาเจอกัน คือความพร้อมกับโอกาส ฉะนั้นหน้าที่ของหนูคือทำพร้อมให้เต็มที่แล้วอย่ารอให้โอกาสมาหาวิ่งหาโอกาสแล้วโอกาสมันจะเป็นของหนูฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณค่าของมนุษย์อะที่เขาในเพลงมันบอกไว้เลยเราอะเกิดมาต้นทุนไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันคือ หนึ่งใจหนึ่งสมองสองมือเกิดมายังไงไม่ได้เป็นการวัดค่าของคนคนนั้นนะ แต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราเอาไอ้สิ่งที่เรามีไปสร้างอะไรหนูเอาความสามารถหนูไปสร้างหาเงินดูแลคุณยายได้หนูกำลังสร้างคุณค่ากับสิ่งที่หนูมีอยู่อันนี้ต่างหากลูกที่มันวัดคุณค่าในชีวิตของหนู เอาสิ่งที่หนูมีสร้างแล้วหนูจะพบว่าเดี๋ยวมันจะเต็มและสมบูรณ์กว่าเดิมลูกครูยืนยันถ้าหนูทำอย่างนี้ต่อไปชีวิตหนูสมบูรณ์กว่าเดิมแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ครับ
สิ่งที่ช่อแก้วทำนะลูกหนูเป็นเด็กที่มีสมาธิดีมากๆเลยจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดใครเห็นภาพกองถ่ายคือจะเห็นกล้องเข้าพี่คนนั้นวิ่งเขาค่ะไม่ได้หลุดจากสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงหน้าเลยครูอยากจะบอกว่า สิ่งที่หนูทำเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายเลย ใครก็ตามที่เขากำลังมีข้อแม้กับชีวิต ข้อแม้ว่าอันนั้นยากไปไกลตัวเข้าไปทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งข้อแม้ที่จะมีความสุขหนูเป็นตัวอย่างที่ทำให้พวกเราเห็นว่าความสุขมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากแล้วทุกอย่างทำได้ทันทีเมื่อเราต้องการทำหนูเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนอีกมากมายเลยนะลูกขอบคุณมากๆที่มานะคะ
ขอบคุณมากลูก
ขอบคุณค่ะ